ได้ไปแล้วจ้า คาเฟ่เครื่องบินนะคะเด้อ ที่อยู่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนครนะคะ โอ้ย เป็นบ่อนเที่ยวที่คนหลายหลาย โดยเฉพาะช่วงหยุดยาวนะคะ ตั้งแต่วันเฉลิมนะคะ ไปจนฮอดวันอาราสา วันมาฆะ วันเข้าพรรษา โอ้ย คนหลายคัก ขับผ่านไปแล้วบ่มีปัญญาได้เข้าไปค่ะ มื้อนี้ได้ไปแล้ว เจ้านายเพิ่นพาไปนะคะ หลังจากประชุมเพิ่นก็เลยบอกว่า เอ้า พากันไปซะสู คาเฟ่เครื่องบิน อยากให้ทีมงานได้ไปนะคะ ก็เลยได้พากันมา โอ้ แนะนำเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดมาคาเฟ่ตรงนี้ เขาเอิ้นว่า Sea Star Forest and Resort แนะนำเข้าด้านหลังเด้อค่ะเด้อ ด้านหน้าสิเป็นโซนโรงแรม โซนที่พักนะคะ ด้านหน้าเฮาบ่สามารถเอารถเข้าไปจอดข้างในได้ เฮาต้องจอดถนนด้านหน้า แล้วย่างเข้ามาตรงคาเฟ่ไกลจ้ะ แนะนำให้เข้ามาจากทางด้านหลังนะคะ มันจะมีที่จอดรถ และย่างเข้ามาจ้ะ สิใกล้กว่านะคะ หลายท่านบ่รู้ คิดว่าจอดด้านหน้าแล้วย่างเข้ามา ไกล ย่างเมื่อยจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าบรรยากาศก็สิงาม ข้างหลังก็สิใกล้กว่า มาก็ย่างลัดเข้ามาตรงเครื่องบินเลยค่ะ นี่ตรงนี้เลย เฮาก็ย่างเข้ามาเนาะ มากันมื้อนี้ก็คาวแลงแล้วนะคะ 4 โมงเกือบสิ 5 โมงแล้ว คาเฟ่เครื่องบินเปิดประมาณฮอดประมาณทุ่มนะคะ เฮามาช่วงประมาณ 4 โมง 5 โมงแลงนะคะ วันธรรมดาเด้อ บอกก่อนวันธรรมดา คนก็จะบ่หลายปานใด พอมานะคะ เฮาก็ตรงมานี่เลยค่ะ มันสิมีบ่อนซื้อตั๋วเด้อค่ะเด้อ นี่ ซื้อตั๋วก่อนขึ้นเครื่องจ้ะ มาจ่ายเงินตรงนี้เลย ค่าเข้าก็หัวละ 200 บาทนะคะ สิ่งที่สิได้ก็คือได้น้ำแก้วหนึ่งนะคะ ได้ขนมเป็นเบเกอรี่ หรือว่าสิเลือกเป็นน้ำคู่กับซูชินะคะ กินได้หกคำ 200 บาทนะคะ สิได้เป็นคูปองมานะคะ คูปองนี้สิแยกออกมาเป็นสามส่วน ส่วนแรกก็คือแลกเครื่องดื่ม ส่วนที่สองก็คือแลกเบเกอรี่ หรือว่าแลกเป็นซูชิ ส่วนที่สามก็คือเป็นคูปองให้เฮาไปขับรถไฟฟ้าที่อ้อมเครื่องบินนะคะ ขับอ้อมได้สามรอบเด้อค่ะเด้อ นั่งได้สามคนรวมคนขับ ที่เฮาเห็นกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งบรรยากาศในข้างในตัวเครื่องบินเลยค่ะ บอกก่อนเด้อ เครื่องบินนี่น่ะ บ่แม่นสร้างขึ้นมาเป็นการเลียนแบบเด้ แต่เจ้าของเพิ่นน่ะ ไปซื้อเครื่องบินพาณิชย์อีหลีเลยจ้ะ เครื่องบินโดยสารเนี่ย เอามาตั้งนะคะ เพิ่นว่ากันว่าหลักบ่แม่น 10 ล้านพู้นบ่เฮือ ประมาณนั้นเลยค่ะ นี่ก็ขึ้นมาเลยนะคะ เฮาก็ไปโซนอาหารกับเครื่องดื่มก่อนเลย อันนี้ก็คือโฉมหน้าของบางส่วนของทีมงานเด้อค่ะเด้อ กำลังไปแลกเครื่องดื่ม อาหาร มาสวมบทเป็นผู้แนะนำสักหน่อย
ขออนุญาตแนะนำผู้โดยสารนะคะ คูปองนี้สามารถแลกเครื่องดื่มได้1แก้วตามเมนูตรงนี้นะคะ แล้วก็สามารถแลกเป็นเบเกอรี่หรือว่าแบบเป็นซูชิได้6คำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เลือกได้เลยค่ะ รับเมนูไหนคะ
มาเป็นกลุ่มก็สั่งเครื่องดื่มรัวเลยจ้ะ สั่งแล้วเพิ่นก็สิให้เครื่องปิ๊บๆมานะคะ ถ้าแล้วมันสิฮ้องดัง ระหว่างนี้ก็ไปเลือกขนมหรือว่าเลือกซูชิเลยจ้ะ ซูชิก็เต็มๆแบบนี้เลย อ่ะ เครื่องดื่มได้แล้ว ย่างสวยๆรับเครื่องดื่ม สวมบทเป็นแอร์ไปนำเลยจ้ะ อันนี้ทีมงานเด้อค่ะเด้อ บ่แม่นแอร์เด้ เพิ่นก็สิงามจักหน่อยค่ะผู้นี้น่ะ สาวงามนะคะ ทีมงานสาวสวย นี่เดินฉับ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 ไปโต๊ะเลยจ้ะ โซนกินนะคะก็สิมีข้างในแล้วก็มีข้างนอก ก็นั่งกินสบายๆได้ อารมณ์เหมือนเรานั่งเครื่องนั่นล่ะค่ะ นี่เนาะ อันเมนูที่เลือกนะคะก็สิเป็นช็อกโกเฟปเป้ แล้วก็เป็นขนมนะคะ เลือกเบเกอรี่เป็นขนม บอกกันเด้อพวกเค้กนี่เขาสิเป็นขนมของ S&P ส่วนซูชินี่บ่แน่ใจ นี่ๆอันนี้เมนูของเราค่ะ เป็นช็อกโกเฟปเป้ แล้วก็มีขนมได้มา4ชิ้นนะคะเด้อ ขนมเปี๊ยะลาวาไข่เค็ม เอแคร์2หน่วยนะคะ แล้วก็สิเป็นช็อกโกแลต จะบอกว่าเรากินอันนี้ นี่ ลาวาไข่เค็ม แซ่บแซ่บ
อันนี้ขนมเปี๊ยะของคาเฟ่เครื่องบินนะคะ ก็จะมีทองคำเปลวตรงนี้ด้วย นุ่มๆหยุ่นๆนี่ แบบนี้ อืม อืม ยังไงอืม อืม มันเป็นลาวาไข่เค็มใช่ไหม ย้อยเลยจ้ะ อืมอร่อย อืม อร่อยพี่อันนี้อร่อย อืม
ความรู้สึกนะคะ เนื้อแป้งสินุ่มๆนุ่มๆอะค่ะ แล้วไข่ก็เยิ้มๆย่อยๆ โอ๊ยแซ่บแฮง กินเข้าไปนี่ก็แบบละมุนอยู่ในปากเนาะ กินแล้วก็ออกมาดื่มด่ำบรรยากาศนะคะ รอบนอก มันสิมีปีกเครื่องบินยื่นออกมาเด้อค่ะเด้อ ตรงนี้นี่เป็นโซน สามารถนั่งกินข้างนอกก็ได้ แต่ว่ามันส่วนใหญ่มันก็สิร้อนเนาะ กลางเว็นก็สิมาถ่ายรูปกันเฉยๆ คราวแลงนี่ก็นั่งกินได้บรรยากาศเลยค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกก็เลยกินข้างใน แล้วก็พอฝนซาก็ย่างออกมาถ่ายรูปนะคะ โอ๊ยบรรยากาศดีแฮงค่ะ นี่ทีมงานก็เก็บภาพค่ะ อ่ะ มุมนี้จักหน่อย บรรยากาศข้างล่างก็งามนะคะ มองไปนี่ โอ้ วิวดีมากเลยค่ะ โซนฝั่งรีสอร์ทก็งาม ผู้ใดอยากมาพักนะคะ สามารถมาพักได้ เป็นพูลวิลล่าเด้อ หรือว่าอยากมาทานอาหารโซนที่เป็นรีสอร์ทนะคะ หรือว่าโรงแรม ห้องอาหารก็มีค่ะ กินแล้วถ่ายรูปทางเทิงแล้ว อย่าลืมว่ามีตั๋วเหลืออีกใบหนึ่งเด้อค่ะเด้อ นี่ ใช้ให้คุ้มค่ะ ลงมานั่งรถไฟฟ้า ไป ขับอ้อมเครื่องบินได้สามรอบเด้อ คันหนึ่งนี่นั่งได้สามคนเด้อ รวมคนขับ กะสิขับผู้เดียวก็ได้ หรือว่าสิไปนำกันหลายๆ คนก็ได้ เขามีให้บริการหลายอยู่ค่ะ มากันเป็นกลุ่มเป็นก้อน มาเป็นครอบครัว เด็กน้อยเป็นตามักหลายเด้อค่ะเด้อ เฮาก็ขับเล่นเลยจ้า วนไปสามรอบ เอาให้คุ้มค่ะ ยังมีเวลาเหลือ ผู้ใดอยากถ่ายรูปต่อก็บอกเลยว่าบ่เสียเที่ยวแน่นอนค่ะ มีจุดถ่ายรูปได้แทบซุมุมเลยค่ะ บอกเลยว่ามานี่บ่เสียเที่ยวแน่นอน มาคาเฟ่บรรยากาศดีๆ แบบนี้บอกเลยว่า มีเงินหลายก็หาซื้อเองบ่ได้เด้อ ความสุขแบบนี้นะ มีโอกาสก็พากันมาเด้อค่ะเด้อ พาครอบครัวมาค่ะ เด็กน้อยก็สิมัก พ่อแม่ปู่ย่าตายายเฮาก็คิดว่าเพิ่นสิมักคือกันค่ะ เปิดบรรยากาศใหม่ๆ เนาะค่ะเนาะ อ้อ เตือนอีกอย่างหนึ่ง ห้องน้ำทางเทิงบ่มีเด้อค่ะเด้อ เข้าให้เรียบร้อย เพราะถ้าเจ้าลงมาเข้า หนึ่ง ไกล สอง ลงมาแล้วกลับขึ้นไปใหม่บ่ได้เด้อจ้า